สวัสดีครับก็วันนี้วันเสาร์นะครับก็ผมก็มาเดินที่ศูนย์พระเครื่องเซียร์รังสิตนะก็ปกติวันเสาร์ผมจะหยุดนะก็คือเราจะไปเช่าพระตามบ้านแต่ว่าเอิญว่าวันนี้ ลูกค้าที่นัดไว้นะเขานัดผมไว้ตอนเย็นนะผมก็เลยอ่ะโอเควันนี้ก็เลยมาหาของที่เซียดูเผื่อจะได้อะไรมานะครับไปดูกันครับว่าผมจะได้อะไรมานะวันนี้ อ่านี่ครับที่ผมก็เข้ามาถึง ไอ้ศูนย์พระเครื่องแล้วนะ ก็วันนี้ก็โต๊ะจะน้อยนิดนึงนะแต่ว่าก็คนก็ยังคึกคักนะถึงจะโต๊ะจะน้อยแต่ก็คึกคัก บอกได้เลยว่า นะเป็นวงการที่ สม่ำเสมอจริงนะเรื่องการเช่าการซื้อขายนะนี่ครับ คนก็ยังคึกคักอยู่นะนี่ครับ แต่ว่าของอาจจะน้อยหน่อยนะครับวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์นี่จะมีนัดเยอะมากนะเป็นนัดทั้งงานประกวดงานประกวดอะไรเนี่ยแต่สัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่ามีงานประกวดหรือเปล่านะ แต่ปกติแล้ววันเสาร์นี่เป็นวันที่แต่ละสนามเนี่ยคนจะน้อยนะครับ นี่ครับ ดูครับว่ามีอะไรพอได้อะไรไหมครับ เนี่ยเซียร์รังสิตนะเนี่ย ก็คนน้อยแต่ก็ ถามว่าน้อยไหมก็ก็ไม่น้อยนะแต่ว่าด้วยสนามใหญ่นะ เนี่ยแล้วก็เป็นวันนัดเล็กด้วยนะ จริงๆไม่ใช่วันนัดด้วยไม่ใช่วันนัดด้วยนะวันเนี้ย แต่ว่าเขาเปิดทุกวันนะก็เลยแบบพอพอมีคนมานั่ง ลองดูครับว่าจะได้ของไหมครับ นี่เป็นหลวงพ่อฤาษีเท่าไหร่ครับเนี่ย สามพันห้าใช่ไหม มีกล่องไหมครับเนี่ย กล่องไม่มีใช่ไหม อ๋อ สามพันห้านะไม่เห็นตูดนะอ่ะโอเคครับผม อ่าไม่ไม่ไม่เห็นตูด โอเคครับผมขอบคุณครับอ่า นะครับเราก็สอบถามราคาได้นะ คือ ถ้าการเช่าจริงๆนะคือถ้าเราไม่ชัวร์จริงเนี่ยเราก็ไม่ควรเช่านะครับ คือถ้าแบบราคาแพงราคาแพงๆนี่คือเราต้องแกะกรอบเลยนะโดยปกติแล้วอะนะเพราะว่าถ้าตัวแดงนะคือเราไม่สามารถคืนได้นะ โอเคครับผม นี่ครับตัวจะได้ผ่านอะไรบ้างครับวันนี้ คือคือ ก็ยังพอมีของนะอาจจะไม่มากอาจจะไม่มากเท่าวันนัดนะแต่ก็พอมีของนะครับ
ปลาตัวนี้ได้แล้วทอดเอาแห่ทอดทีสี่สิบโลปลาเล็กๆ
นะครับ
เพราะปลาตะเพียนหางได้
อืมหลากหลายนะ ร้อยปี ร้อยปีนะ นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
นะฮะ อันนั้นเอาสามพันห้า
อ่าโอเค
เดิมถ้าไม่ใช่ถ้าเลี่ยมพลาสติกนั่นเอาสองพันห้า
ครับผม ครับ อ่าอันนี้เป็นไอ้รูปอ่า เนื้อผงนะเหมือนร้อยปีนะครับวัดระฆังนะครับของหลวงพ่อจารย์โตนะจริงๆพระก็เล่นกันอยู่ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าพอราคามันขึ้นไปเราก็ ยังไม่มีมุมนะครับตอนนี้ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับผม อ่านะครับผมอ่าให้ดูบรรยากาศนะครับ เครื่องนะ จะได้เช่าไหมครับ อ่าโอเคครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมขอจบ จบ คลิปนี้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเผื่อได้อะไรแล้วผมค่อยนี่นะโอเคครับผมขอบคุณครับ